ยานเศรษฐกิจชั้นในที่ลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้วันนี้ชาวบ้านหลายคนและผู้ประกอบการต่างกลับมาเปิดร้านเพื่อทำความสะอาดนะคะแต่พบว่าน้ำที่ท่วมนานเกือบสัปดาห์ทำให้ข้าวของและสินค้าหลายอย่างเสียหายค่ะ อย่างเจ้าของร้านจำหน่ายก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ในตลาดโต้รุ่งบอกว่าบ้านก็ถูกน้ำท่วมสถานที่จำหน่ายอาหารก็ถูกน้ำท่วมทำให้ขาดรายได้มาหลายวันแล้วนะคะและไม่มั่นใจว่าการระบายน้ำจะทำได้หมดในวันนี้หรือไม่และจะสามารถกลับมาขายได้อีกครั้งเมื่อไหร่ค่ะ
ขายของก็ท่วมที่บ้านก็ท่วม
ค่ะรายได้หายไปเท่าไหร่ในช่วงสัปดาห์นี้
เป็น10 วันเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าหายไปเท่าไหร่ก็
แล้วนี่มันยังไม่ลดสนิทเลยเนี่ยคิดว่าแบบกี่วันจะถึงสามารถกลับมาขายได้
จ้ะ 5 วันได้หรือเปล่า กว่าจะล้างเสร็จ
แล้วข้าวของในบ้านนี้ที่เอาข้าวของที่ใช้ในการทำมาค้าขายนี่เป็นยังไงบ้าง
ยัง ไม่ได้เลยยังลงไม่ได้น้ำในบ้านยังเยอะ
ขณะที่เจ้าของร้านจำหน่ายรองเท้าร้านนี้บอกว่าตลอด 6 วันที่ผ่านมาได้รับความเสียหายไม่น้อยกับน้ำท่วมนะคะเนื่องจากบนถนนหน้าร้านยังเปิดให้สัญจรไปมาส่งผลทำให้กระแสน้ำที่มาจากรถยนต์กระเด็นเข้าไปในตัวร้านค่ะวันนี้สถานการณ์น้ำลดจึงกลับมาจำหน่ายแต่โชคดีที่สินค้าบางอย่างมีความต้องการมากโดยเฉพาะรองเท้าบูทเนื่องจากประชาชนต่างออกมาหาซื้อใส่ก่อนที่จะทำความสะอาดบ้านที่น้ำท่วมเพื่อป้องกันโรคที่มากับน้ำค่ะ ร้านปิดกี่วัน
โอ้ 6-7 วัน
รายได้หายไปเลย
หายไปเลยแล้วทำไงได้ก็ต้องยอมรับสภาพเพราะเขาไม่ได้แกล้งเราเขามาตามธรรมชาติ
อืม อืม อืมปีนี้ถ้าพูดถึงมันมาเร็วมามากมาน้อยกับปีที่แล้วยังไง
ก็ อ๋อมาเยอะค่ะปีนี้น้ำขึ้นเร็วมาเร็ว แต่ว่าลงก็โอเคนะค่อยๆลงถ้าเครื่องสูบพังก็ยิ่งตายอีก
อืม
ต้องเห็นใจ
อืม
ทุกอย่างต้องมีน้ำใจกัน
อืมโอเค
อย่าเห็นแก่ตัว นะ
ภาพรวมของพื้นที่เขตเมืองปัตตานีพบว่าหลายจุดนั้นปริมาณน้ำลดลงกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะแต่ว่าในบางชุมชนโดยเฉพาะชุมชนติดแม่น้ำปัตตานีระดับน้ำยังท่วมสูงค่ะเช่นเดียวกับย่านการค้าบางจุดที่ยังมีน้ำจากหลากหลายพื้นที่ไหลเข้าท่วมก่อนระบายลงสู่ทะเลนะคะทำให้ทางเทศบาลเมืองปัตตานีเร่ง ระบายน้ำออกภายในวันนี้เพราะมีปัจจัยเอื้อที่ทำให้การระบายน้ำทำได้ดีมากขึ้นนั่นก็คือฝนไม่ซ้ำเติมลงมาค่ะและก็เขื่อนบางลางก็ยังคงงดการระบายน้ำเพื่อลดผลกระทบกับประชาชนท้ายน้ำจนถึงวันที่ 2 ธันวาคมค่ะ